สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกันธนาดิตแก้ว รองคณบดีคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ตาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก วันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่บทเรียนในหัวข้อเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนปริมาณและกำไร ในความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนปริมาณและกำไรนั้น เป็นเทคนิคและวิธีการในการหาการเปลี่ยนแปลงในส่วนของต้นทุนรายได้และกำไรนะคะ เพื่อที่จะช่วยในการตอบคำถามของทางธุรกิจที่ว่าเราจะขายสินค้าในปริมาณเท่าไหร่จึงจะไม่เกิดผลขาดทุน หรือที่เราเรียกกันดีว่าจุดคุ้มทุน จุดคุ้มทุนหมายถึงจุดณระดับการดำเนินงานที่ทำให้รายได้รวมเท่ากับต้นทุนรวม ซึ่งจุดนี้จะไม่มีกำไรเกิดขึ้น และไม่มีผลขาดทุนเกิดขึ้นสำหรับการคำนวณจุดคุ้มทุนเรามีเทคนิคและวิธีการต่างๆเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ